สวัสดีค่ะ Thailand I love you นะคะ วันนี้ก็จะพาลงใต้ค่ะ ไปเที่ยวจังหวัดชุมพร ซึ่งมีของดีมากมายหลายอย่างทั้งทะเล ทั้งภูเขา ทั้งอาหารอร่อยต่างๆ มากมาย แต่วันนี้เราจะมาเจาะเรื่องของยุทธศาสตร์กาแฟกันค่ะ กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ คุณวิสา พูลศิริรัตน์อยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องของกาแฟชุมพรกันนะคะ ท่านผู้ว่าเห็นบอกว่าเป็นจุดที่มีการจำหน่ายกาแฟที่เรียกว่ามากที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ครับผม
เป็นแหล่งผลิตด้วยแล้วก็จำหน่ายด้วย
ต้องเรียนนี้คือจังหวัดชุมพรเนี่ยครับเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้านะครับมากที่สุดในประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับที่
อืม ค่ะ
สายพันธุ์กาแฟโรบัสต้าเนี่ย เรามีปลูกมากที่สุดฉะนั้นในคำขวัญของจังหวัดชุมพรก็จะมีเรื่องกาแฟอยู่ในคำขวัญของจังหวัดด้วยนะครับที่เป็นแหล่งที่ปลูกกาแฟโรบัสต้ามากที่สุดในประเทศไทยครับ
อืมค่ะ ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้มีการปลูกเป็นแบบเกือบ200,000ไร่เลยแต่ปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าจะลดลงมาแล้วตอนนี้มีเท่าไรนะคะท่านผู้ว่าคะ
ตอนนี้เหลือประมาณ 50,000 กว่าไร่นะครับ
อ๋อ
ถ้าเอาตัวเลขกลมๆก็ ประมาณสัก 56,000 57,000 แต่แนวโน้มก็คือในช่วงที่ผ่านมานะครับก็จะเกษตรกร
อืม ค่ะ
ก็จะหันไปปลูกพืชอื่นที่
อืม
ใช้คนดูแลน้อยกว่าแล้วก
อ็ืม
พืชผลทำราคาได้มากกว่านะครับทางจังหวัดก็พยายามจะส่งเสริมแล้วก็ชวนเกษตรกรว่า
ค่ะ
อย่าทิ้งกาแฟเลยเพราะว่ากาแฟนี่เป็นพืชหลักของจังหวัดชุมพรที่ปลูกสืบทอดกันมานานหลายสิบปีนะครับมีระยะเวลาในการปลูกเดิมเนี่ยจริงๆเมื่อไล่ย้อนไปปีนี้ปี
ค่ะ ค่ะ
2567 นะปี 2520 กว่าเนี่ยครับกาแฟชุมพรเนี่ยโอ้ยปลูกประมาณแสนกว่าเกือบ
โอ้โฮ
200,000 ไร่นะครับสมัยก่อนเนี่ย
อืม ค่ะค่ะราคามันตกลงมาใช่ไหมคะก็เลยตอนหลังเลยต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอืม
ราคามันตกนะ ครับประมาณปี 2530 นะครับพอปริมาณผลผลิตและพื้นที่ปลูกเยอะมากเนี่ยผลผลิตมันเยอะมาก
ค่ะ อืม
ให้ปลูกอย่างอื่นครับปลูกอย่างอื่นเพราะว่าเพื่อลดปริมาณกาแฟที่เข้าสู่ตลาดให้ลดลงสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าปี 2520 เนี่ยโลละ 120 บาทนะครับแต่หลังจากนั้นราคาตกลงมาเหลือไม่กี่สิบบาทนะครับแต่ปัจจุบันนะครับก็เรียนนะครับว่า
อืม ค่ะ
ตอนนี้ปริมาณกาแฟของเรา
กำลังพอดีไหมคะท่านผู้ว่า
ก็จริงๆแล้วนะครับตัวเลขนะฮะจาก
ค่ะ
50,000 กว่าไร่เนี่ยนะครับปริมาณผลผลิตของเราเหลือประมาณปีละ4ไม่ถึง
อืม
5,000 กว่าตันแล้วก็ลดลงมาตอนนี้เหลือไม่ถึง
อ๋อ
5,000 ตันแล้วแต่ว่าต้องเรียนนะว่าจริงๆในภาพรวมเนี่ยตลาดกาแฟนะครับท่านก็จะเห็นนะครับว่า
ค่ะ
กาแฟนี่เป็นเครื่องดื่มคู่คนไทยคู่ครอบครัวคู่พี่น้องประชาชนนะครับไปไหนก็เลี้ยงกาแฟร้านกาแฟเต็มหมดเลยตอนนี้กาแฟนี่ปริมาณความต้องการเนี่ยปีหนึ่งที่บริษัทนำเข้าถ้าตัวเลขที่ดูนะครับจากกระทรวงพาณิชย์มาปีนึงนำเข้าหลายหมื่นตันเนื่องจากว่า
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้
ปริมาณกาแฟที่เราผลิตได้ทั้งโรบัสต้าอาราบิก้าไม่เพียงพอนะครับดังนั้นยังต้องนำเข้าทั้งสองชนิดเนี่ยอย่างละหลายหมื่นตันนะครับดังนั้นในเรื่องของผลผลิตกาแฟที่
ไม่พอเหรอคะ อืม อืมค่ะ ค่ะ
พี่น้องชาวชุมพรทำกาแฟมาได้ แล้วต้องกราบเรียนนะครับว่า กาแฟโรบัสต้าของชุมพรเนี่ย
ค่ะ
เป็นกาแฟโรบัสต้าที่มีคุณภาพนะครับมีบริษัทเอกชนรายใหญ่ระดับโลกนะครับเข้ามาดูแลมาส่งเสริมแล้วก็เป็นผู้ซื้อรายใหญ่ของประเทศเลยนะครับที่ปริมาณแค่นี้เขาก็บอกไม่พอผมก็คุยกันอยู่ทุกปีคุยกันอยู่ประจำนะครับว่าปริมาณกาแฟที่
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
มีอยู่ที่ชุมพรเนี่ยแล้วก็จังหวัดภาคใต้หลายจังหวัดเนี่ยทางระนองทางอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นกาแฟ
ค่ะ ค่ะ
ที่มีคุณภาพดีนะครับเขาอยากได้เพิ่มมากกว่านี้แล้วเขา
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็เข้ามาช่วยส่งเสริมด้วยนะครับเขาก็ช่วยผมพัฒนาสายพันธุ์ที่ให้
ค่ะ อืม
ผลผลิตต่อไร่สูงมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่พอดังนั้นเขาต้องนำเข้ามาต่างประเทศอยู่ดีนะดังนั้นตลาดกาแฟนะครับผมก็เรียนว่าจริงๆแล้วมีอีกหลายๆหน่วยงานนะครับพยายามไปส่งเสริมเพื่อทำให้
อืมค่ะ ก็ยังไม่พออยู่ดี อืม
ปริมาณผลผลิตกาแฟออกมาเนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างงี้ท่านผู้ว่าที่ได้เกริ่นถึงยุทธศาสตร์ของกาแฟที่จะมีการวางแผนของกาแฟที่ชุมพรเนี่ยค่ะ มันมีแนวทางยังไงบ้างนะคะ
คืออันที่หนึ่งนะที่เราคุยกันนะคือกาแฟชุมพร
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราเป็นจังหวัดที่ปลูกกาแฟมากที่สุดในประเทศไทยเราก็ถือว่าจังหวัดชุมพรเนี่ยเป็นมหานครของกาแฟโรบัส
อืมโรบัสต้าเลยอืม
ครับ เราก็ต้องทำยังไงให้พื้นที่ปลูกกาแฟหรือปริมาณกาแฟของชุมพรเนี่ย ยังคงอยู่นะครับไม่หายไปนะครับอันที่สองกาแฟที่ของเรามาเนี่ยเราต้องการกาแฟชุมพรให้เป็นกาแฟที่มีคุณภาพ
อืม ค่ะ
นะครับมาจากสายพันธุ์ที่ดีสายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตที่ทั้งคุณภาพและก็ปริมาณที่ทำให้เกษตรกรอยู่ได้นะครับในเรื่องนี้เราก็พยายามจะ
ค่ะ อืม อืม อืม
ทำให้ผลผลิตกาแฟออก
ก็เรียกว่าทำมาตรฐานให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับถ้าผลผลิตดีราคาดีคุณภาพดีนะครับเกษตรกรจะมีกำลังใจในการปลูกมากขึ้นและเราก็พยายามจะให้เกษตรกรเนี่ยรักษาพื้นที่ในการปลูกกาแฟไว้นะครับไม่ลดลงไปถ้าไม่ปลูกเป็นแบบว่าพืชเชิงเดี่ยวอย่างเดียวนะฮะก็ปลูกแซมกับผลไม้จะปลูกแซมทุเรียนปลูกแซมต้นปาล์มหรือปลูกแนวพื้นที่ว่างอะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยวนี้ก็หันมาทำอย่างนี้กันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ กำลังจะถามท่านผู้ว่าว่าไม่ใช่ว่าคนเปลี่ยนไปปลูกทุเรียนกันหมด <chuckles> จนลืมกาแฟไปแล้ว
ไม่ลืมนะครับเพราะจริงๆมันเป็นตัวที่อยู่แล้วก็กลุ่มพี่น้องเกษตรกรที่ทำกาแฟนะครับก็ยังกลุ่มที่ทำ ก็ยังมีทำอยู่นะครับที่เขาทำมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนะครับก็ยังทำกันอยู่แล้วก็ต้องเรียนนะครับว่าแล้วเดี๋ยวนี้มีเกษตรกรรุ่นใหม่มีพี่น้องที่เข้ามาอยู่ในวงการกาแฟรุ่นใหม่นะครับที่เขา
ยังเข้มแข็งใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ขายกาแฟเป็นเชิงพาณิชย์หรือก็ทำกาแฟแบบขายเป็นกิโลเป็น commercial
ไม่ได้ ไม่ได้ขายส่ง อา
เขาขายเขาเรียกเป็น
ค่ะ
commercial ไปนะไม่ได้ขายแบบขายเป็นโล
ค่ะ
อย่างปีเนี้ยมีบางช่วงขึ้นถึงโล130กว่าบาทเนี่ยแต่เกษตรกรบอกเขาไม่ขาย เขาทำกาแฟเป็นไฟโรบัสต้านะครับเป็นกาแฟ
อืม อืม
special ออกมานะครับเป็นกาแฟคุณภาพ
เป็นเกรดพรีเมียมออกมาเป็นแบรนด์ของตัวเองอย่างงั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งจากโลละ100กว่าบาทเนี่ยเขาทำออกมาได้โลละหลายพันบาทนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ
หรือก็ทำเป็นแบรนด์ทำเป็นออกมาทำเป็นซองแบบพิเศษออกมานะครับโอ้ซองหนึ่ง
ค่ะ
มีบางท่านทำออกมาซองละ200บาทยังมีเลยนะครับ
โอ้โฮค่ะ
ดังนั้นเพิ่มมูลค่าสูงได้มากนะครับและกาแฟเนี่ยอย่างในรูปที่โชว์เนี่ยกาแฟของ
ค่ะ
ลุงไข่เนี่ยน้องเสื้อแดงเนี่ยไปประกวดชนะ
เออ ได้รางวัลใช่ไหมคะ
รางวัลชนะมาได้โลละ 30,000-40,000 บาทที่เขาประมูลไปนะครับ กิโลหนึ่งครับ
3-4 หมื่น โอ้โฮ
ใช่ครับ เคยชนะที่1ของประเทศเลยนะฮะตอนนี้ราคามันสูงขึ้นอย่างมากๆเลยครับเรามีกิจกรรมการประกวดผลผลิตกาแฟทุกปี
ค่ะ อืม หลาย
นะครับในกิจกรรมต่างๆเพื่อส่งเสริมเนี่ยนอกจากเราส่งเสริม
ค่ะอ๋อ
สายพันธุ์เทคโนโลยีการผลิตเพื่อให้ได้พันธุ์กาแฟที่ มีคุณภาพแล้วก็ให้ผลผลิตสูงนะครับ
ค่ะ
เราก็ยัง ทำในเรื่องของการส่งเสริมการตลาดในเรื่องของการทำให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรเนี่ยยังรับรู้รับทราบแล้วก็มีกำลังใจในการปลูกกาแฟผ่านกิจกรรมประเภทต่างๆอย่างกาแฟเขาทะลุที่ท่านเห็นเนี่ยก็มันติดนี่ก็ติด1
อืม ค่ะ ค่ะ
ใน 10ของกาแฟที่ดีที่สุดของประเทศไทยนะ
อืม มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นชื่อเสียงโด่งดัง มีเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรปลูกอยู่มากมายนะจากเขาทะลุถ้ำสิงห์ ST
อืม
ที่เป็นแบรนด์
ค่ะ
commercial ที่แบรนด์ใหญ่ๆนะครับ
ที่มีชื่อเสียงมานาน
จริงๆยังมี นี่ก็กาแฟคุณภาพของชุมพรนะครับแล้วมีกาแฟที่ของผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะกาแฟที่ดังๆของประเทศอีกหลายยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อก็ใส่มาว่าถ้าดูข้างถุงนะครับโรบัสต้าจากชุมพรนะ
ค่ะ ค่ะ อา
ครับ มีนะฮะแต่บางยี่ห้อท่านก็ไม่ได้ใส่นะแต่ว่าซื้อจากชุมพรไปนะ
ค่ะ อืม อืมเป็นเบื้องหลังกาแฟ
จะเป็นกาแฟแบรนด์ไทย
ดังๆแบรนด์ดังๆอยู่เยอะเลยใช่ไหมคะท่านผู้ว่า
แบรนด์ทั้งแบรนด์ไทยแล้วก็แบรนด์ต่างประเทศนะครับ
อืม
รับซื้อจากกาแฟจากเกษตรกรชุมพรไปเป็นก็เรียกเป็นวัตถุดิบในการผลิต
เป็นสินค้าอืม
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวชุมพรรับทราบแล้วก็ภาคภูมิใจแล้วผมก็พยายาม
ค่ะ อืม ค่ะ
เรียนว่าตัวตรงนี้คนชุมพรทุกคนทุกภาคส่วนต้องช่วยกันนะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับทุกคนก็ห่วงว่าพื้นที่มันจะหายไปแต่ปีที่แล้วเนี่ยพอราคาดีขึ้นมานะครับต้องเรียนนะว่าพอราคาดีขึ้นมาก็เป็นแรงจูงใจอันหนึ่งว่า
อืม ค่ะ อืม อืม
เราจะไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวบางตัวในสวนอย่างเดียวเนี่ยถ้า ปริมาณเยอะมากขึ้นเนี่ยอย่างทุเรียนเนี่ยต้องกราบเรียนนะครับว่าพื้นที่ปลูกทุเรียนเนี่ยปีนึงเพิ่มขึ้นมากกว่า
เดี๋ยวราคาลงอีก ค่ะ
50,000 ไร่นะ
โอ
ถ้าปลูกเพิ่ม้เรื่อยๆเนี่ยฮะแต่คราวนี้พอกาแฟลด
ปัจจุบันนี้เท่าไรแล้วคะท่านผู้ว่าปัจจุบันนี้กี่แสนไร่คะ
ของชุมพรนี่ประมาณ
เห็นท่านแบบ
327,000 ไร่ตัวเลขที่ประเมินเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับ
โอ้โฮเยอะมากๆเลย
จากปี 65 เนี่ย 279,000 ไร่ที่ขึ้นทะเบียนไว้ แต่พอมาปี 66เนี่ย
โอ้ขึ้นมา
327,000 ไร่นะฮะแล้วก็แนวโน้มก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากๆตลอดนะครับ
อืม อืม
อันนี้ ก็เป็นตัวที่เราพยายามดูทั้งคุณภาพ
<chuckles>
ของผลผลิตทุกตัวนะฮะผมเรียนว่า
ค่ะ
ในพืชหลักๆของชุมพรเนี่ยกาแฟเอยทุเรียนเอยเนี่ยเรามียุทธศาสตร์ของทุเรียนยุทธศาสตร์ของกาแฟเป็นแนวทางในการที่ให้ภาคส่วนต่างๆได้ร่วมกันขับเคลื่อนนะครับ
ค่ะ อืม อืม อืมค่ะถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะจังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์สามารถปลูกอะไรก็ ให้รสชาติที่อร่อยแล้วก็มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นทั้งกาแฟแล้วก็ทุเรียนด้วยใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ใช่ครับ เรามีทุก
อืม
จริงๆเรามีปาล์มเราก็อันดับ 3ของประเทศนะครับยางเราอันดับ5ของประเทศ
อาปาล์ม ค่ะ
แล้วก็
โอ้
มะพร้าวกะทิเนี่ยเราอันดับ2ของประเทศนะครับแล้วก็เรามีชายทะเลย
ค่ะ เป็นที่น่าอิจฉา แล้วก็มีอาหารทะเลอีก
ยาว 200 กิโล เราเป็นจังหวัดที่มีเรือประมงมาเทียบท่า มากที่สุดอันดับ1ของประเทศนะครับปริมาณผลผลิตของสัตว์น้ำเนี่ยโอ้โหปีหนึ่งค่อนข้างสูงทำรายได้กับเกษตรกรเป็นจำนวนมากๆเลยนะครับแต่นั้นเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์
อา ค่ะ ค่ะ กสร้อยเอ็ด เคยจัดกิจกรรมที่พาสมาชิกนะคะไปเที่ยวงานแบบเปิดโลกทะเลชุมพรนะคะก็ไปชิมเรื่องของอาหารทะเลด้วยอาค่ะ
ปีนี้เราก็จัด ปีนี้เราก็มีเปิดโลกทะเลกินฟรีนะครับพี่น้องสมาคมประมงผู้ประกอบการประมงแพปลาเรือประมงนะครับก็นำอาหารทะเลมาเลี้ยงกับนักท่องเที่ยวที่มา
อืม ค่ะ อ๋อ มาเที่ยวงาน
ร่วมงานพิธีเปิดโลกทะเลนะครับทำมา2 ปีแล้วครับที่มีการเลี้ยงฟรีนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วพูดถึงเรื่องของกลับมาเรื่องของกาแฟเห็นบอกว่าในแต่ละปีเนี่ยเราก็มีการจัดที่จะสนับสนุนให้ผู้จำหน่ายกาแฟของชุมพรได้มาเปิดตัวให้คนได้รู้จักด้วยใช่ไหมคะท่านผู้ว่าเห็นบอกว่า มีปีหนึ่งอย่างน้อยๆก็2งานเลยใช่ไหมคะ
ในงานหลักๆนะครับอย่างปีนี้เรามีที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชุมพร Coffee Festival นะครับแล้วก็
อืม ค่ะค่ะ
เรามีที่จัดในจังหวัดเนี่ยเรามี Amazing Robusta ชุมพรนะครับจัดไปในพื้นที่จังหวัดนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเราจริงๆเรายังมีในงานเทิดพระเกียรติกรมหลวงและงานกาชาดงานประจำปีของจังหวัดนะครับเราก็มีการประกวดผลผลิตกาแฟ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
จริงๆที่เป็นงานที่เกี่ยวกับกาแฟหลักๆเนี่ยประมาณอย่างต่ำ3งานทุกปีที่จัดไปนะครับ
โอ้ ค่ะค่ะ
แล้วนี่ไม่นับรวมอย่างที่ภาคเอกชนร่วมกันจัดอย่างเช่นของ Q Project ที่มา
อืม
อันนี้ในกรณีของ Q Project ของ เขามา อบรมเพื่อให้ได้ ได้ Q Grader นะครับ Q โรบัสต้านะครับที่
อ๋อ ค่ะ
SP กาแฟนะครับผมจำไม่ผิดนะตัวนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
เรามีกิจกรรมมากพอสมควรนะครับแล้ว
เกี่ยวกับกาแฟเยอะเลยใช่ไหมคะ
เกี่ยวกับกาแฟนะเพื่อส่งเสริมให้
อืม
พี่น้องเกษตรกรหนึ่งเกษตรกรมียังมีความมุ่งมั่นแล้วก็เรื่องของการปลูกกาแฟต่ออันที่สองทำให้
รักษาพื้นที่ปลูกกาแฟของเราไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็มุ่งมั่นพัฒนาอันที่สองก็คือทำให้พี่น้องชุมพรเนี่ยรับรู้เรื่อง
อืม
ชุมพรเป็นพื้นที่ปลูกโรบัสต้ามากที่สุดในประเทศไทยอันที่สามแล้วก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้รับรู้รับทราบว่า
ได้รู้จักอืม
กาแฟคุณภาพทั้งหลายที่ท่านรับประทานกันเนี่ยทั้งจะสีขวดแดงสีทองสีอะไรต่างๆเนี่ยนั่นคือกาแฟชุมพร
ค่ะ <chuckles> มาจากชุมพรนี่เอง อา
ครับผม เราเป็นแหล่งผลิตสำคัญของประเทศเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเรียกว่า จะไปชุมพรเนี่ยดิฉันเชื่อว่าอิ่มหมีพีมันทั้งอาหารคาวอาหารหวานรวมทั้งกาแฟแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมคะท่านผู้ว่า
ใช่ครับใช่ครับโอ้
เรียกว่าครบครบทุกอย่างจริงๆชุมพรนะคะ
เรามีทุกอย่างนะทั้งธรรมชาติเรามีทั้งชายทะเลนะครับเรามีชายหาดเรามีอ่าวเกาะแหลมแหล่งดำน้ำชมปะการังเรามีเกาะที่ไม่ต้องเดินทางไปไกลๆนั่งเรือภายใน2
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
ดูได้ประมาณ20-30เกาะ เรือไม่ต้องออกไปไกลมากเรามีแหล่งดำน้ำชมปะการังที่สวยงามมากนะครับไม่แพ้ที่อื่นเลยนะครับก็มาแล้วจะติดใจ
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
ในเชิงภูเขาเนี่ยเรามีถ้ำมีจุดชมวิว
อืม
มี น้ำตกมีอะไรต่างๆมากมายเรามีทั้งธรรมชาติแบบป่าเขาเรามีทั้งธรรมชาติแบบทะเลนะครับ
อืม
แล้วก็มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือทั้งคุณภาพและราคาไม่แพง
อาจับต้องได้ทั้งหมดเลยดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามฟังเนี่ยก็คงจะไม่คิดว่าชุมพรจะเป็นแค่ทางผ่านอย่างเดียวเท่านั้นแล้วคราวนี้ถึงเวลาที่จะต้องแวะลงไปที่ชุมพรแล้วก็ไม่ได้แวะแค่วันเดียวเพราะว่าวันเดียวคงเที่ยวไม่หมดแน่ๆแล้วก็การ
ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะท่องเที่ยวทะเลภูเขารับประทานอาหารโอ้โฮดิฉันว่าน่าจะอยู่ได้หลายวันเลยทีเดียวค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากๆเลยค่ะที่ได้มาเล่าเรื่องของยุทธศาสตร์กาแฟที่ชุมพรให้เราได้ฟังกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวต้องไปหากาแฟชุมพรรับประทานก่อน <chuckles>
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะสวัสดีค่ะ นะคะก็ติดตามแล้วก็ ลองดูซิว่าร้านกาแฟที่คุณไปชิมเนี่ยข้างหลังอาจจะเขียนว่าเป็นกาแฟจากชุมพรก็ได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ